สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผม Keng cmz นะครับ วันนี้จะเป็นการรีวิว ID SF2 นะครับยศ 5 ดาวแดงนะ อันดับ 1 ของประเทศนะครับตัวนี้ นี่นะครับ วันแรงนะ GP ทั้งหมด 222 ล้านนะครับ ประมาณนี้นะครับสถิติ เราไปดูอาวุธนะครับ ก็จะมีปืน FAMAS Water นะครับ SIG ACOG นะ SCAR นะครับ ปืนนี้ก็เดี๋ยวนี้ไม่ฮิตกันแล้วนะ ไม่ฮิตกันแล้ว เลิกฮิตนะครับ Dead Walk นะครับ M4 นะ มีประมาณ 10 หน้านะครับ เดี๋ยวดูไปทีละหน้าแล้วกันนะ AK นะครับ AK 103 ขาวนะไว้นะ MC EOTech Laser Dot นะครับ ครบ 150 ชั่วโมงนะสำหรับ M4 นะครับ EOTech Laser Dot เหมือนกันนะครับ SIG นะ 150 ชั่วโมงนะครับ มี SIG EOTech นะ ปืนแต่พูดเป็นบางปืนแล้วกันนะ มันเยอะอยู่เหมือนกันนะ M4 ขาวนะ K2 ขาวนะ มี G36C แบทกันให้ด้วยนะครับ AK เงินนะ AK เงิน 103 EOTech ปืนยศนะครับ ปืนพวกเงินเงินเนี่ยปืนยศหมดเลย อย่างเช่นนี่นะครับ G36C นะครับ ปืนยศเหมือนกัน เก็บเสียงด้วย มีกล้องด้วยนะครับ สีเงินนะ M4 ก็เหมือนกันนะครับ เงินเหมือนกัน ปืนตระกูล Aurora นะครับ M4 ARC A3 นะ FAMAS เงินนะครับ FAMAS ขาวนะ นี่ครับ ปืนตระกูล Aurora นะ K2 AK FAMAS M4 EOTech นะครับ SIG Aurora นะครับ มี SIG Beryl ให้ด้วยนะครับ สวยงามนะ ปืนนี้บอกเลย สวยมากนะครับ SIG Candy นะครับ M16 เงินนะครับ M16 เงิน M4 ธรรมดานะครับ เอาไว้ย่อยนะ เอาไว้ย่อยไปทำปืนกันนะครับ TRG Iron นะครับสไนสูตรโหดของเรา CZ 700 S2S นะครับ เป็นลายไวรัสนะ ไวรัส FX นะครับ เชเทคขาวนะครับ อันนี้เชเทคเงินนะครับ ปืนยศเหมือนกันนะ สวยงามมากนะครับ CZ 700 S2S นะครับ AWP S2S เงินเหมือนกันนะครับ อันนี้ของยศน่าจะ 4 ดาวแดงมั้งนะ สำหรับปืนนี้นะครับ FRF2 Member นะครับ ปืนนี้ก็จากกิจกรรมนะ J-Tech M200 ลายฟักทองนะครับ พัมกิ้งนะ ออโรราออโรราเหมือนกัน ดากูนอฟเงินก็ปืนยศนะครับ คิดนี่ก็ปืนยศนะครับ ปืนเงินในยศหมด ออโรราเหมือนกัน AWP Forsen นะ MP5 เงิน 100 นัดเงินนะครับ MG4 ลูกซองก็ ยศเหมือนกันนะครับ มีทุกยศนะ ยศตันแล้วนะครับ แล้วก็จะมีโทโมฮอคนะครับ เป็น โทโมฮอคของยศ ของประจำยศ 5 ดาวแดงนะครับสำหรับ โทโมฮอคเงินนะครับ ประมาณนี้นะ ปืนพกก็ตามนี้เลยนะครับ มาดูไอเทมนะครับ ไอเทมก็จะเหลือเป็นสเปรย์ถาวรให้นะครับ เดี๋ยวเราลองใช้ให้ดูแล้วกัน อันนี้เป็นลายกุหลาบนะครับ Rose Skull นะครับ กุหลาบหัวกะโหลกนะ นี่นะครับ เป็นสามารถถาวรเลยนะครับ ลายนี้ อยากใส่ปืนอะไรก็จัดไปนะครับ โอ้โหใส่ แพทกันนี่อย่างเท่เลยอันนี้ แล้วก็ต่อไปเป็น Lighting นะ Lighting นี่ เป็นสายฟ้าแดงๆนะครับ ประมาณนี้นะ นี่นะครับ ประมาณนี้นะ แวบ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 ประมาณนี้ ครับที่เหลือก็จะเป็นแบบ 7 วันนะ 7 วันนะครับ นี่ 7 วัน ประมาณนี้นะครับ นี่ลายงูหรือเปล่า สแน็ค ไอเทมก็ประมาณนี้นะครับ 2 หน้านะครับ มี DE ให้นะ เหลือ Crash 13,000นะครับ แล้วก็เหลือ SP ให้อีก 1,400,000นะครับ มีอะไรจะดูอีก มีละมั้ง ก็ราคานะครับ ก็ ในความคิดผมว่ากว่าจะมาถึงตรงนี้ได้ก็ไม่แพงนะครับ เปิดราคาไว้ที่ 30,000 บาทนะครับ สามารถต่อรองได้นะครับ จะจ่ายสดก็ได้นะครับ จะผ่อนก็ได้นะครับ คุยกันนะครับ ผ่านทาง Facebook นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้ง Facebook กับเบอร์โทรไว้ด้านล่าง YouTube นะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็ต้อง ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย